สวัสดีครับผมบีครับร้าน vilas one stop service พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับฝาปิดท้าย MOUNTAIN TOP นะฮะ เป็นฝาปิดท้ายมาตรฐานสูงจากประเทศเดนมาร์กนะครับจริงๆแล้วยี่ห้อนี้มีทั้งไฟฟ้าและระบบ manual นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถฟอร์ดนะครับลูกค้าต้องการระบบ manual นะครับแต่ต้องการคุณภาพสูงและเนียนๆเปิดง่ายๆนะครับเรามาดูการทำงานของฝาปิดท้าย MOUNTAIN TOP กันดีกว่าหลังจากการติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะก็วิธีการเปิดนะครับก็เปิดฝาท้ายออกมานะครับนี่ครับก็จะมี ปุ่มเปิดด้านซ้ายและด้านขวานะครับคันนี้นี่ใส่โช้คฝาท้ายไฟฟ้ากับเราไปแล้วนะฮะของ Aero Card นี่ครับวิธีการเปิดจะมีซ้ายและขวานะฮะ ดึงด้านใดก็ได้ด้านหนึ่งนะฮะผมถนัดด้านนี้ฮะ ง่ายๆครับเลื่อนอย่างเดียวครับนี่เราก็เลื่อนลู่จากด้านข้างไปเลยครับ ระดับไหนล็อกจังหวะนั้นนะฮะ จนสุดนะครับจะมีการล็อกเพื่อเวลาในกรณีวางของนะฮะ มันจะไม่เลื่อนกลับมา ส่วนวิธีการเปิดครับเราต้องปลดล็อกที่ตรงนี้ก่อนฮะ นี่ครับเราจะดึงมาเลยก็ได้นะครับโดยการล้วงจากด้านล่างนะฮะ หรือจะมีเชือกมาให้ด้วยนะครับ แต่คันนี้รถมันสูงนิดนึงคันนี้เราใส่ในรถที่ยก4กันนะครับมันเลยรู้สึกสูงนิดนึง นี่ครับล็อก นี่ครับ เรียบร้อยสำหรับฝาปิดท้ายปิดเปิดง่ายๆนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะ นี่ครับ ปิดนะฮะ นี่ครับ สำหรับคนที่ชอบระบบแมนนวลนะครับนี่ครับ จบงานง่ายครับแล้วก็ใส่ล็อกฝาท้ายอีกตัวหนึ่งสำหรับล็อกนะฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ยไม่มีการเจาะตัวถังใดๆนะครับจะมีแคมล็อกตรงรุ่นนะครับทั้งหมด6จุดนะครับแข็งแรงนะครับน้ำเข้าไม่มีนะฮะแล้วก็ระบบกล่องระบบอะไรต่างๆเนี่ย ระบายน้ำค่อนข้าง ได้เยอะจริงๆฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงครับข้อเด่นของตัวนี้นะครับ เวลาในกรณีเปิดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวนี้กล่องเนี่ยจะค่อนข้างเล็กกว่ารุ่นอื่นๆนะฮะทำให้มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนี่คือจุดเด่นของยี่ห้อนี้เลยนะฮะ โอเคครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าฝาปิดท้าย MOUNTAIN TOP มาตรฐานสูงจากประเทศเดนมาร์กนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจฝาปิดท้ายแบบนี้นะฮะ ทักเข้ามาในหาเรานะครับ ติดต่อสายตรง เพจแฟนเพจ Facebook เบอร์โทรตรงนะครับ ID Line เดี๋ยวผมทิ้งไว้ในนี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ